นี่ มีหลายอยู่
หน่อใหญ่ส่ำใด
อ๋อ โอ้ย หน่องามแท้ นี่เด้
มีอยู่บริเวณไม้
สิบ่มีบ่เด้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 เลี้ยวไปก็เห็นเหลียวเลี้ยวไปก็เห็นเหลียว นี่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 
หน่อนี้น้อย
อุ้ยมีเสย หน่อไม้อีสางไผ่โอ้โอ้ตายตาย โอ้มันกวงมันมันมันกองหัวข่อย โอ้ย อุ้ยมีลายอยู่เฮ้ย มีลายอยู่ นี่หน่อใหญ่ นี่ มีลายอยู่
หน่อใหญ่ส่ำใด
อุ้ยใหญ่เติบเลยเฮ้ย
โอ้ มีหนอนางดินหนอน
เออนอนนั่งดิน อุ้ย สิให้เบิ่งจังได้ดีวะใหม่ก็ก้อหัวยังไง พูน นี่นอนใหญ่สุดตัวนี้ นอนใหญ่สุด แล้วก็นั่นอีกอุ้ย อุ้ย นอนทั้งขางกัน นี่นี่พี่น้อง อืม
โอ้ โอ้หนังอีสังเดชมันแหนบ
นอนนั่งดิน เอาไปต้ม ได้อาหารแลงแล้ว
นี่คือเตานะ
อืม นี่ได้แล้วพี่น้อง อ้อ สุดยอดสีมือ ได้แล้วพี่น้อง อืม งามแฮง เฮ้ยนี่ มีอีก หน่อหนึ่ง สอนอยู่ในอัน ต้น ในกกมันเนาะ เฮ้ยงามแฮง บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้จ้าเถื่อปีนี้ กำลังมา คักคักอุ้ยนี่อีก อืม บ่คิดว่ามันสิมีหลายปานนี้ เดี๋ยวแม่น้อย อุ้ย นี่อีกเฮ้ย อุ้ย มีหน่อเกินมาอีก
นอนนี่หน่อย
อืมบ่น้อยเด้หั่น
แนวนั้นก็เห็นหลายบ่หลายอยู่เบื้องน่ะ
เอาเมื่ออันนั้น เอาเมื่อต้มกินเด้อ มื้อแลงนี่บ่แกงดอก ต้มต้ม
มักหลายๆ
หน่อนางดินต้มแซ่บขนาด นี่ อืมเอาแม่เบิ่งสิให้เบิ่งพ่ออำเอา หาอาหารแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงแลงโมงสี่โมงแลงแล้ว ออกมาเลาะเบิ่งหน่อไม้อื้อบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้
มาเลาะหาสัตว์ป่าวะ
มาหาสัตว์ป่าว่าซั่น
สัตว์ป่ามีแต่หน่อไม้
อืมอันนี้นี่นี่นี่ของข่อยอ่ะใส่นี่พี่น้อง อันนี้คือหน่อไม้นี่พี่น้อง หน่อไม้ที่ว่าออกมาแต่เหงานี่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 แม่น้อยดึงออกมาทำอิฐมันจะอยู่แบบนี้ทำอิฐมันจะอยู่แบบนี้ มันบังของตัวนี้นะ มันบังหนอนี่แม่น้อยก็เลยหักออกมา เพราะว่ามันหักง่าย แล้วมาเห็นหน่อไม้อีกหน่อหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง งามแฮงอืมนี่นี่หน่อนี่งามแฮงนี่ แบบหัวหยุงแห้งออกมาแต่ป่าหน่อไม้ <laughs> โอ้โอ้โอ้
หลอกคาพี่น้องหลอกคา
จะกินอีหยังจะเฮ็ดหยังโอ้
หลอกคาหลอกคา
หรือว่ายำดอกคา
แซ่บคุณ
นี่หน่อไม้ของเฮาได้หลายเติบ ได้หน่อไม้หลายเติบพี่น้อง นี่ ได้อยู่หม้อหนึ่งหนึ่งมีแต่หน่อใหญ่ๆนี่เด้เอามาต้มกินมื้อแลงนี่สิเฮ็ดแจ่วกะปิแหน่ไผอยากแจ่วหยังก็เฮ็ดอันนั้น แต่ว่าแม่น้อยสิเฮ็ดแจ่วกะปิแจ่วกะปิแซ่บๆกินกับต้มหน่อไม้หน่อไม้นางดินหน่อนางดินปะเดี๋ยวไปเบิ่งกอตัวนั้นอีก มาเบิ่งแน่นี่มาเบิ่งแน่นี่ โอ้ย น้องงามแท้ คือว่างามแท้งามคือเจ้าของ
เงียบเบิ่งเจ้าของ
<laughs> นี่โอ้ ตัวนี้อีหยังนี่มันคือเหียนแท้
หมดกิน
อุ้ยอยู่หันก็มีเฮ้ย ว้ายสองหนออื้อจะมางามเถอะพี่น้อง อืมบ่ได้เข้าป่าหน่อไม้ด้นเด้ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ งามแฮง
สองหนอน
สองหนอเฮียงกัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อืม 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 นอนนั่งดินเด้อนี่เด้ออ่อนๆแสบๆหน่อไม้สดๆ โอ้ย มีแต่หน่องามๆ เอาจังได้ดีแบบนี้ อาหารหน่อไม้ในนี่เราต้องแบบเอาเสียมมาเนาะเสียม เสียมยาวๆนี่
ไหนแหละ
เออหมด ได้แล้วนี่สามหนอ เออสี่หนอเนาะก่อนนี้เนาะ
พอแล้ว
พ่อบ่ พอแหละพออำมา
ได้ป้าไปกินมือไหม
เอาไปกินมื้อหน้าแน่เพิ่นว่าเออมีแต่หนอมีแต่หนอส่ำนี่เอาไว้กิน เอาไว้อันนั้น มามื้อหน้าจังมาหาเอาใหม่ บ่ได้ย่างมาทางนี้หลายมื้อแล้วพี่น้อง มาเบิ่งอีกที่ ยอดกฐินโคตรงามเลย อืม ยอดกฐิน ต้นที่ว่าแม่น้อยมักเก็บไปกินกับตำไปกินกับ นู่นนี่นั่น เออ งามแฮง มื้ออื่นนี่สิหาจัดเมนูอยู่จักมื้อ สิจัดเพิ่นอยู่ อืมงามแฮงพี่น้อง หมักม่วง หมักม่วงสุก ตาเอ ตาเอ บ่ไปนำแม่อีกบ่ไปหาหน่อไม้นำแม่อีกเจ้านี่ อืม เจ้าคือบ่ไปหาหน่อไม้นำอีแม่ มึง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 โอ้ลิ้นอีนางแหละ แอะแอะลูกเกียดขี้เดียดขี้เดียด เจม
ตีแอดมาตามแอด
หึ
เอาน้ำแม่ตัว
มันยังแม่
จักแล้วบอกอยู่
เฮ็ดยังพอ
ต้มเนี่ย
โอ้เราให้จะต้ม เราให้จะแม่ต้ม
มันน่ะ คอยเมื่อยกว่า
ต้มหน่อไม้แล้วเด้อ แจ่วปลาแดกแจ่วกะปิ
เอาใส่ถุงยาง
มากินข้าวนำแม่น้อยเด้อเท่านี้เด้อพี่น้อง